กลับมารับชมข่าวเที่ยง เอ็น บี ที กันต่อนะคะ ในช่วงนี้เราจะไปดูประเด็นทางด้านการเมืองกันบ้างค่ะ วันนี้นายกรัฐมนตรีติดตามการทำงานของรัฐบาลด้านพัฒนาสังคม เตรียมพัฒนาดูแลด้านที่อยู่อาศัยให้กับประชาชน รวมทั้งการจ้างงานคนพิการในหน่วยงานภาครัฐค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับปลัดกระทรวง ที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก่อนการประชุมนายกรัฐมนตรีสักการะพระประชาบดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวง พร้อมเยี่ยมชมภาพถ่าย พระบารมีปกเกล้าชาวประชาบดี ซึ่งรวบรวมภาพของความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ตลอดจนพระราชกรณียกิจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ พร้อมเยี่ยมชมศูนย์ปฏิบัติการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือสปกพม ส่วนวาระการประชุมกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เตรียมเสนอภารกิจและผลงานสำคัญ โดยเฉพาะการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ ที่ส่งผลให้สหรัฐจัดอันดับประเทศไทยที่ดีขึ้น เป็นระดับ tier สอง อยู่ในกลุ่มประเทศต้องจับตามอง การพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชน โดยเฉพาะการให้เงินอุดหนุนแก่เด็กแรกเกิดถึง สาม ปี เป็นเงิน หกร้อย บาทต่อเดือน โครงการแก้ปัญหาที่อยู่อาศัยสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยรวมทั้งประเด็นที่ต้องการให้นายกรัฐมนตรีสนับสนุน เช่นการพัฒนาที่อยู่อาศัยชุมชนดินแดง และชุมชนริมคลองลาดพร้าว การจ้างงานคนพิการในหน่วยงานภาครัฐค่ะ
ส่วนการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติวันนี้นะครับสมาชิกมีการตั้งกระทู้ถามเรื่องการดำเนินงานของหน่วยงานในการอำนวยความสะดวกการพิจารณาอนุญาตของราชการครับโดยรองนายกรัฐมนตรียืนยันพระราชบัญญัติฉบับนี้ส่งผลดีต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันครับ สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนชพิจารณาวาระกระทู้ถามทั่วไปซึ่งนายเจตศิรัทรานนท์ตั้งกระทู้ถามนายกรัฐมนตรีเรื่องการดำเนินงานของหน่วยงานให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติการการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการ โดยระบุว่าพระราชบัญญัตินี้มีความสำคัญต่อทุกภาคส่วนจะต้องมีกฎหมายรองควบคู่ไปกับพระราชบัญญัตินี้จึงต้องการทราบความคืบหน้าในการจัดทำ โดยนาย ขออภัยครับโดยนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทนนายกรัฐมนตรีชี้แจงว่า ร่างพระราช ร่างพระราชบัญญัตินี้มีความสำคัญในการเป็นเครื่องมือขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันและการบังคับใช้มีความคืบหน้าไปมากแล้วแต่ยอมรับว่ายังมีปัญหาและอุปสรรคบางเรื่องเพราะเป็นเรื่องใหม่สำหรับภาครัฐและประชาชน ส่วนการจัดทำกฎหมายประกอบที่เกี่ยวข้องนั้นไม่น่ากังวลเพราะไม่ได้บังคับให้เป็นมีกฎหมายรองรับมากนัก นายวิษณุกล่าวว่าได้มีการตั้งศูนย์อำนวยความสะดวกเพื่อรับเรื่องร้องทุกข์จากพระราชบัญญัตินี้โดยขณะนี้นะครับมีเรื่องร้องเรียนประมาณหนึ่งร้อยเรื่องและดำเนินการแก้ไขอย่างต่อเนื่องครับ
มาดูเรื่องของการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะมีการลงประชามติในวันที่ เจ็ด สิงหาคมของกรุงเทพมหานครกันบ้างนะคะ กรุงเทพมหานครขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ดอกไม้ หกสิบห้า ล้านบานสะพรั่ง รณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติในช่วงโค้งสุดท้ายค่ะ นายจักรพันธ์ผิวงามรองปลัดกรุงเทพมหานคร ประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ดอกไม้ หกสิบห้า ล้านบานสะพรั่ง ประจำกรุงเทพมหานครร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เตรียมความพร้อมการจัดกิจกรรม เดินรณรงค์ออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญหรือ Big Day ซึ่งเป็นกิจกรรมประชาสัมพันธ์พร้อมกันทั่วประเทศ ในวันพุธที่ สี่ สิงหาคมนี้ เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที ทางด้านนายอนุชิตปราสาททอง ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครกล่าวว่า กรุงเทพมหานครจะจัดกิจกรรมรณรงค์ที่ลานพระบรมรูปทรงม้า ที่ได้รับความร่วมมือจากรดจิตอาสาศูนย์ส่งเสริมศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตย และนิสิตนักศึกษา ร่วมเดินรณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ พร้อมพิธีปล่อยขบวนรถประชาสัมพันธ์ไปตามเส้นทางชุมชน เพื่อเป็นการรณรงค์อีกครั้ง รวมถึงกิจกรรมการแสดงจากศิลปิน นอกจากนี้ได้ประสานไปยังโรงเรียนต่างๆในกรุงเทพมหานคร ให้นักเรียนร่วมเดินรณรงค์ในวันที่ สี่ สิงหาคมพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ
เจ็ดสิงหาคมนี้ก็จะถึงวันลงประชามติแล้วนะครับเราไปขอไขข้อสงสัยเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญกับลุงมีหลานชัยไขรัฐธรรมนูญกันครับ
ลุงมีหลานชัยไขรัฐธรรมนูญ
ลุงครับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้บัญญัติการปฏิรูปประเทศไว้ด้วยหรือเปล่าครับ
ร่างรัฐธรรมนูญก็กำหนดเป้าหมายการปฏิรูปประเทศไว้ให้ประเทศชาติมีความสงบเรียบร้อยสามัคคีปรองดองสังคมสงบสุขมีความเท่าเทียมและก็ยังกำหนดการปฏิรูปไว้ทุกด้านทั้งด้านการเมืองการบริหารราชการแผ่นดินด้านกฎหมายด้านการศึกษาด้านเศรษฐกิจและด้านอื่นๆพร้อมทั้งกำหนดให้ต้องจัดทำแผนวิธีการปฏิรูปภายในหนึ่งปีหลังประกาศใช้รัฐธรรมนูญและจะต้องทำให้เสร็จภายในห้าปีด้วยนะหลาน
แบบนี้เท่ากับว่าการปฏิรูปถือเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกภาคส่วนเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วร่างรัฐธรรมนูญยังบัญญัติรายละเอียดหลักของการปฏิรูปแต่ละด้านไว้ด้วยนะ แต่การปฏิรูปประเทศจะสำเร็จได้ก็ต้องอาศัยความร่วมมือของคนไทยทุกคนนะหลานชาย
หลังจากมีการยกระดับการค้ามนุษย์ให้ประเทศไทยอยู่ในบัญชีประเภทสองหรือว่า Tier สอง ก็ส่งผลให้ภาพลักษณ์การค้าการส่งออกของไทยนั้นดีขึ้นนะคะซึ่งทางสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยคาดการณ์ว่าธุรกิจด้านอาหารทะเลจะเติบโตตามมาอีกทั้งยังสามารถสร้างความไว้วางใจแก่คู่ค้าต่างประเทศอีกด้วยความคืบหน้าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
จากรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ประกาศเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มิถุนายน ได้ยกระดับการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ของประเทศไทย จากระดับ tier สาม ซึ่งเป็นระดับต่ำสุด มาสู่ระดับ tier สอง คือเฝ้าระวัง ซึ่งนับว่าเป็นข่าวดีของการค้าการส่งออกของไทย ล่าสุดสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยระบุว่าการปรับระดับสถานการณ์ค้ามนุษย์ ย่อมส่งผลดีต่อภาพลักษณ์ของสินค้าไทย โดยรองประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และนายกสมาคมอาหารแช่เยือกแข็งไทย กล่าวว่าแม้ปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์ จะไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการส่งออก แต่เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของภาพลักษณ์สินค้า ความพยายามแก้ปัญหาของรัฐบาลที่ผ่านมาทำให้ภาพลักษณ์สินค้าไทยต่อคู่ค้าต่างประเทศดีขึ้น ซึ่งจะสามารถสร้างความไว้วางใจต่อผู้จัดจำหน่ายและผู้บริโภค โดยธุรกิจที่จะมีการส่งออกดีขึ้นโดยตรง คือธุรกิจอาหารทะเล ทั้งแช่แข็งและแบบกระป๋อง
ซึ่งมันรวมทั้งสองมิติทั้งเรื่องของแรงงานและเรื่องสังคมสังคมก็คือเรื่องขอทานนะแรงงานเด็กนะฮะหรือว่าการการการค้าประเวณีเด็กนะฮะหรือการค้าประเวณีหรือว่าการเป็นทางผ่านของการค้ามนุษย์ไปยังโลกที่สามนะครับมันทำให้ภาพพจน์เราดีขึ้นว่าทางรัฐบาลไทยเราเอาจริงเอาจังอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็มีผลงานที่เห็นได้นะครับถึงแม้อาจจะยังไม่เพียงพอถึงโดนแค่เป็น tier สองเฝ้าระวังแต่ถ้าเรามีผลงานมากขึ้นในปีนี้ก็คงขึ้นมาดีขึ้นครับ
นอกจากนี้รองประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ยังมีการเสนอให้แก้ปัญหาค้ามนุษย์อย่างต่อเนื่อง เพราะไม่ใช่เรื่องแรงงานอย่างเดียว แต่เป็นปัญหาเกี่ยวกับสังคม ซึ่งเป็นภาพลักษณ์ว่าเป็นประเทศที่ค้ามนุษย์ ฉะนั้นทั้งรัฐบาลไทยและประชาชนไทยทุกคนต้องร่วมกันแก้ปัญหาด้วย
เราต้องทำโดยที่ไม่เกี่ยวกับปลดล็อกนะคือ ประเทศไทยเราจะไม่ต้องทำที่ต้องแก้ภาพพจน์คำว่าค้ามนุษย์จากประเทศไทยไปให้ได้ นะผมเรียนแล้วว่ามันไม่ใช่แค่แรงงานมันมีปัญหาเรื่องของสังคมเยอะมากนะครับเพราะงั้นวันนี้ถ้าเราโดนอยู่ในระดับค้ามนุษย์อยู่เนี่ยนะมันไม่ดีอ่ะผมว่าดีที่สุดคือพยายามขึ้นมาอยู่ใน tier หนึ่งอ่ะดีที่สุด
ความร่วมมือกันของหลายภาคส่วน ย่อมทำให้การแก้ไขปัญหาส่งผลดีในระยะยาว ทั้งภาคอุตสาหกรรมและผู้ประกอบการที่ต้องใช้แรงงานต่างด้าว ต้องหยุดใช้แรงงานที่ผิดกฎหมาย ไม่กระทำการค้ามนุษย์ เพื่อช่วยกันยกระดับให้ประเทศไทยไร้การค้ามนุษย์อย่างถาวร